สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับเรามากันหลายคนเลยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ จี เอ็กซ์ ทู ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ จินดา Channel นะครับ
ตักนะครับจากช่อง ที เอ เค นะครับ
ผมนะฝากเข้าไปติดตามพี่ผมเลยนะครับจินดา Channel นะครับแล้วก็ตัก ที เอ เค นะครับผมฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามากันเต็มเลยจะพาพี่ๆนะเอาข้าวของกินนะครับไปให้สองแม่ลูกครับที่ผมเจออยู่ในป่านะครับแล้วก็จะมีเสื่อนะครับผมแล้วก็ผ้าห่มนะครับ
เรา
อืมก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับพี่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม สอน
อะไรนะ เจอกับดักเลย
กับดักเลยวะ
มีกับดักเลยเหรอ
เออ
เป็นกับดักของนายพรานนะ เป็นบ่วงอะไรสักอย่างนึง มา นะ
โอ้เราต้องสังเกตดีๆเลย
จับไปจับมามันดีดใส่เราแล้วเว้ย
เฮ้ย สอนเหมือนเจอตรงนั้นดีกว่า
อันไหนอ่ะ
นั่นน่ะเจอไหม
หลายที่ก่อนนะ
โอ้ นุ่นพี่พี่เห็นไหมเชือกขาวๆอ่ะ นี่น่าจะเป็น
นะที่มีไม้เอียงๆอ่ะ
เออนี่น่าเป็นกับดักของนายพรานนะครับพี่พี่ไปเราไม่ยุ่งมันดีกว่า
นี่ก็อีกอันหนึ่งหลายอันเลย
มีอันหนึ่งสอน
สีเหลืองอะ
เยอะจริง
เยอะจัดเลย
ไปไม่เคยมาเบสนำเลย
ไปพี่เบสทางไหน
เนี่ย เราต้องเดินตาม
เฮ้ยงูบอกว่า
อะไร
เขาวันเนี่ย
โอ้ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาวันมันหยักหยักไอเราก็นึกว่างู
เมื่อกี้ตกใจหมวกเลย
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
ตกใจหมกเลย
อืมตกใจหมวก
ลาคุย
มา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 
เราก็จะไปดูสภาพความเป็นอยู่ของ
นะตรงนี้เนี่ยช่วงช่วงฝนตกหนักนะน้ำนี่ไหลมาเต็มเลย
น้ำตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ทางน้ำไว้เนี่ย
ใช่มันเป็นทางน้ำจากบนเขาอะน้ำจากบนเขาจะไหลลงมานะครับพี่พี่
อืม
นั่นแหละไป
ต้องรอฝนตกหนักๆนะ
อึ่งก็เยอะด้วยนะ
อืมอืม
แล้วจะมีพวกสัตว์ป่าเนี่ยลงมากินน้ำเยอะ อ่าต้องบอกพี่ๆนะครับได้ยินเสียงมอไซค์นี่ไม่แปลกนะครับเราอยู่บนเขานะครับแล้วแบบรถท่อดังเนี่ยมันสะท้อนไง
อืม
เลยทำให้เราได้ยินนะ
ได้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วนี่หินก้อนเนี้ย
ถึงก้อนเนี้ยนะ
อืมก้อนนี้เลย
ใช่เหรอวะ
มันจะมีแบบมันจะมีแบบเพลิงหินไง เพลิงหินแบบเราฮะ
ข้างในนะ
ใช่ใช่
คุณยายครับ
เราสามารถเนี่ยเข้าไปหลบฝนหลบแดดได้
อืม
อืม
มันนอนได้เลยใช่ไหมข้างใน
นอนได้แต่ว่ายายเขาเอา เอาหญ้าเนี่ยมา มานอนนะมาปูนอนอ่ะพวกใบมุงใบไม้อ่ะ
อืม
เขาอยู่กับลูกเขาเขาแค่สองคนเองเหรอ
ใช่เขาบอกว่าลูกเขาไม่ได้เรียน
มีลูกด้วยเหรอ
มีมีมีลูกชายคนหนึ่ง
มีเขาเห็นเดินบอกอยู่ว่ามี
ลูกเขาไม่ได้เรียนแล้วนะ
น้าสงสาร
อืม
ที่เหลือเนี่ย
ไม่รู้ว่าป่านี้ได้กินข้าวปลายังนะครับผม
เหม็นอะไรวะ
เหม็นอะไรเน่าไม่รู้อะ
อยู่ข้างในนะ
เหม็นอะไรเน่าวะเบ
มากเลย
ฮะ
ไม่รู้ดิ
อยู่ปะคุณยายครับ
สุดยอดเลย
ยายขี้เรี่ยราดปะวะเหม็นชิบหาย โทษโทษโทษ
ก่อนเราต้องพูดเป็นเรื่องเขามั้ย
หาพูดจะ
เขา
เป็น
เลี่ยง
เหมือนเขาฟังไทยไม่ได้อะไม่
คนกะเหรี่ยงพูดไทยไม่ค่อยได้
อืม
ค่อยได้
เหมือนจะเป็นคนกะเหรี่ยงแต่ไม่ใช่พื้นที่แถวเนี้ย
ว้าย ตกใจ
มีคนอยู่ไหมอยู่ปะ
มีมี
ตกใจ คุณนึกว่าผีปอบผมเชื่อไหม เดี๋ยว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 
มีคนอยู่ไหมอยู่ใช่ไหม
คุณยายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ทุกคนมันเป็นถ้ำเลยนะ
อ๋อเป็นถ้ำเพลิงอย่างนี้เลย
เป็นโพรงเลย
อืม
อืม
ลูกชายเขาน่าจะอยู่ข้างใน
นอนอยู่บ้างก็ไม่ได้นะลูกชายค่ะ
ฉันเออเอาซะตกอกตกใจกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> หนูเมื่อ หนูคุยกันแหละ
โอ้เหลือแล้ว
เหรอ
เหนื่อยอะ
นี่เลย
คุณยายครับเอาขนมมาฝากครับ
ส่องจีไอคือไปให้ของนะครับ
ลูกลูกลูกอยู่เปล่า ฮะมีลูกด้วยไม่ใช่เหรอ
เราพูดต้องพูดกะเหรี่ยงสอน
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
นานานาผู้ออกเหรอ ออกออกอะไร บ้าบ้าบอกคอแนวแย่ออกตาตาอี โทษทีนะพี่นะผมก็พูดภาษากะเหรี่ยงแบบไม่ค่อยช่ำชองสักเท่าไหร่นะครับผม อีอี นาอ้อนาอ้อมีเวลีย อ้ออ้อมีเวลียพี่
ทำก็จะไม่ได้
อ้อมีเวลี อ๋ออย่าแย่ฮี่น่ะน้ำส้มอ้อขอ
ออกกะลิ
โอ้ยเขินตัวเองว่ะ เขินตัวเองว่ะพี่นะผมก็พูดไม่ค่อย
อย่าอยู่ในถ้ำนะ
เก่งเท่าไหร่นะ
อืม
อ่ะคุณยายครับเอามาม่าเอาอันนี้มาฝากเนอะ นะ
เนเบอร์เวลมิเตอร์กันเนาะ
โอ้น่ะบ่เวียนไม่เจอภาษาเองนะ
นี่ เฮ้ยตัวเล็ก ออกมา
น้องอยู่ด้วยเหรอ
ตัวเล็กอยู่ข้างในอ่ะ
เนาะ
น้องเขาไม่กล้าออกมาแล้วมั้ง
ทำแต่มันอยู่เนี่ย
ไอ้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำที่พงที่พักให้ยายดีกว่าไหม
ใช่กล่าวไว้อยู่ว่าจะมาทำที่พักให้
ใช่ไหม
อยู่อย่างนี้
เพราะว่านอนอย่างเงี้ยลำบากสอน
อันตรายนะ
อืม
ตอนนี้เราแค่มาดูก่อน
ตอนฝนตกเว้ยตอนฝนตกนี้คือ นอนไม่ได้หรอกพวกตะขาบนะเยอะ ในป่าในเขาอย่างเงี้ย
อืม
อืมยายเขาเป็นไรนะเขาทะเลาะกับผัวผัว
ใช่พวกกินเหล้า
ใช่
กินเหล้าแล้วเขาเขาขึ้นมาอยู่ในป่าเพื่อความสบายใจของเขาใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ใช่
ก็จริงๆเขาจะไปอยู่บ้านลูกหลานเขาก็ได้แต่ว่าก็เพื่อความสบายใจอะพี่นะก็ขึ้นมาอยู่พักหนึ่ง
อืมเขาก็ไม่อยากจะลำบากลูกหลานเขาหรอกมั้ง
ก็คงสักพักเลยมั้งก็คงเดี๋ยว เขาดีขึ้นเขากลับลงไปแหละมั้ง เนอะ
อืม ลูกเขาก็ไม่ได้เรียนนะ
อืมอืม
อืม ดูตั้งแต่เย็นนั่นน่าสงสาร
หนูลูกมาหาป๊ามาลูกเอ้ย เด็กเข้าไปหลบข้างใน
อุ้ย
อุ้ย
อืมมันแตกเลย ไปกินเราเอาเสื้อมาด้วยไหมเหรอเสื้อกับ
เออเออเสื้อ
เอาจินดาเสือดิ
ผ้าห่ม
เสือผ้าห่ม
ดูดิดูสภาพนอนที่เขาเอาใบไม้ปูนอนอ่ะ
ผมเอาผ้าห่ม
น่าสงสารนะ
ตอนคืนนี้ก็หนาวน่าดูเลย
อ่ะเอาเสื้อไปให้ด้วยจอย
มา
อ่ะ
ขอให้เสื้อไอ้ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
อ่ะ อ่ะคุณยายครับ เอาผ้าห่มเอาเสื่อไว้ใช้นะ หนูออกมาหาพี่หน่อยลูกเอ้ย มามามา
อยู่ข้างในเหรอลูกเหรอ
ข้างในเนอะ โอ้
ไม่รู้ทุกคนจะทักไปนะ
นี่ก็เป็นเพิงหินมันก็สามารถหลบฝนหลบอะไรได้ชั่วคราวนะครับพี่พี่
ได้นะน้องน้องอยู่ข้างในไม่กล้าออกมา
โอ้ย
มันแตกเลย
เดี๋ยวขอขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะ
เดี๋ยวผมขอไปสัมภาษณ์ยายก่อนนะคะ
เนี่ยข้างบนก็น่าอยู่นะครับพี่พี่
ยูโน่
เป็นไงสอนบรรยากาศ
บรรยากาศ บรรยากาศดีอยู่นะพี่นะ
ไปส่งเสียไอเสีย ผมที่ผมถามว่าอยู่เนี่ยสบายใจไหมเขาว่าสบายใจนะครับดีกว่าอยู่ที่บ้านเยอะ
อยู่บนยอดเขาเลย
แต่ว่าอยู่นี่ก็จะมีพวกยุงเยอะนะครับ
ตรงนี้มามาอยู่สามรอบละสองรอบละ
เยอะมาก
มาสองรอบแล้ว
อืมรอบแรกก็เอามาพวกขนมมาม่าปลากระป๋องให้เขา
ใช่
อืม
ทำหน้ามา
เป็นมะม่วงอะไรเมื่อกี้มะม่วง
หนู
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาใหม่
หนู ทำอะไรอ่ะ
บรรยากาศดีนะพี่นะแต่ยุง
สงสารมากเลยครับ
น้องเขาอยู่ข้างในนะ
น่าจะเยอะจัดเลยแหละ
น้องเขาก็ไม่ได้เรียนอ่ะ
น้องไม่ได้เรียน
ได้ยินเสียง
ถุง
ด้วย
อยู่ข้างในไม่กล้าออกมาด้วย
อะไร
เออทุ่งแล้วสอน
ไม่รู้ว่ากลัวหรือว่า
แมลงวันเต็มเลย
เออ
นี่ก็เป็นรอบๆที่เขาอยู่นะ
ครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ว่า
ไอ้อะไรที่มันเหม็นๆนี่เหม็นถุงนี้ป่าวะพี่
รอบๆ
มึงลองไปดูกูไหม
ไป
บนเขา
ไปดูดิ
ลงไปดูดิไปถุงอะไร แมงวันเกาะเต็มเลย
ได้กลิ่นนานแล้วนะ
ใช่
ไม่ ทุกคน เหมือนเราเจอกับถุงอะไรไม่รู้
ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะ
ไปดูนะ
ไป
แมงวันตอมเต็มเลย
ไป
ไป เดี๋ยวปล่อยให้ยายเขาเนี่ยพักผ่อนเถอะ
เดี๋ยวมานะยาย เดี๋ยววันหลังว่างเดี๋ยวจะมาทำที่พักอะไรให้
อืม
อยู่แบบนี้น่าสงสารนะครับ
อยู่กันสองคนเนี่ย
นี่
เดี๋ยวเราต้องไปรวมตัวที่ที่พักกันอีกรอบนะครับพี่
ไฟ
ไม่รู้ว่าเขากินอยู่ยังไงนะ
ไฟไฟยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ
จะ
ยังอุ่นๆอยู่เลย
อยู่ตรงนี้
ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ยสงสัยแกเพิ่งเมื่อเช้าแกน่าจะย่างอะไรกินหรือเปล่า เนาะ
ไหนเวทเจอถุงอะไร
ไม่รู้เนี่ย อืม
ไปเบนน้ำไป
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเรา
ออกมาสูดอากาศข้างนอกกันหน่อยก็ได้หนูเอ้ย เบ่งไปหยิบดูดิยึดถุงอะไรวะ
ไม่ตรงนี้เราสามารถทำ ที่พักให้ ย้ายเขาได้เลยนะ
อืม
ตรงเนี้ยนะ
อืม
น่าจะเป็นบริเวณนี้นะ
ไม่พี่เราต่อเติมตรงนี้ได้มั้งนี่มันเป็นถ้ำอยู่แล้ว
ไม่ไม่
นี่เป็นถ้ำอยู่
เราสร้างนี่ดีกว่าน่าจะดีกว่าในถ้ำ
ไม่รู้ว่าย้ายเขาเนี่ยมาอยู่นานเปล่านะหรือว่ามาอยู่แค่ชั่วคราว
อืมอืม
อืม แล้วก็สร้างแบบ
ต้องคุยกับเขาว่าเขาอยากได้หรือเปล่าบางทีเขาแค่ทะเลาะกับผัวมาอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับ
ไม่อยู่ชั่วคราวทะเลาะกันนะ
อืม
เออ เบ่งไปคุยถุงนั้นออกมาดูดิอะไรวะ
โอ้แมงวันตอมเต็มเลย
ถือกล้องให้
สอน
เดี๋ยวกูถือกล้องให้
ตัวอะไรวะเนี่ย
หนู
ซากอะไรวะ
หนูนะ
ลูกสักกระลอกกระลอก
เป็นลอก
ลูกกระลอกเนี่ย
โอ้โห
ลูกกระรอกเหรอ
เออลูกกระลอก
มันเป็นอะไรตายวะ
มันไม่ให้ใจเปล่า
อ๋อไม่หายใจเลยตายใช่ไหม
อืมไม่ใจ
น่าจะใช่นะ อืมตายไม่นานนะดูทรง
อืมยังไม่เน่าเลยเนี่ย
ลูกมันใช่ไหม
เป็นลูกมันเลย
ลูกลูก
น่ารักมากเลย
ขนาด
หน้าตามน่ารักมากเลยนะกระรอกอ่ะ
อืม
ขนาดตายยังน่ารักอะ
ลายสวยจังนะเนี่ย
อืม ไป
ตัวผู้ซะด้วย
มีถุงนะถุงอะไร
ตัวผู้
เดี๋ยวเปิดถุงได้ปะ
ไปดิเดี๋ยวกูถือกล้องให้ไป
ไป
อ่ะมึงกับกูเป่ายิงฉุบใครแพ้เปิดถุง โอเคไหมใครแพ้ไปเปิดถุง
มา
มึงจะออกอะไร
อืม มามามา
มาเป่ายิงฉุบ ฉุบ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 
ไป
ไป
สอง
ไม่ต้องเป็นคนแพ้ตลอดเลยวะเป่ากับใครแพ้ทุกทีเลย
<laughs> ไปไปไปดูดิ ดามีดพี่ตาก็ยาวจริงๆ
ไม่ติดกระเป๋าดี
เอาไม้เขี่ยด่วนดิ
ไม่ใช่เปิดมาแกล้งนะ
แต่ว่าเหม็นนะสอน
ตอนเนี้ยเอาไม้เขี่ยเลย
อืม
แมงวันตอมเต็มเลยนะพี่พี่ โอ้โห
คืออะไรถุงอะไรอ่ะเฮ้ย
อืม
อะไรอะ
เหมือนจะมีอะไรตายสักอย่างนะ
เดี๋ยวก่อน
จะได้หนูดูเดินปากกายลูก เดิน
มากล้องมาส่องเองแล้วกัน
ตัวอะไร
อ๋อ
แมวหรืออะไรไม่รู้
ตัวอะไรวะ
อือหือ
อือหือ
ตัวโคตรใหญ่แมวอ่ะ
ใครมันชอบ
หมาเหรอวะ
หมาหรือแมว
หมาหมา
หมาเหรอ
เฮ้ย
อืม
หืม ใครวะมาทำแบบนี้
โอ้
น่าจะหลายวันแล้วที่ตรงๆเพราะว่าหนอนทอนไทย
อืม
กลิ่นสุดยอดเลย
เต็มเลย เนาะเขียเป็นอาทิตย์แล้วมั้งถึงปะวะ
อืม โยนโยนโยนไปไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเขาเหม็นอีก
อืม
อย่าเดินผ่านนี้มันเจอน้ำอะไรไหมนั่นอ่ะ
กลิ่นติดเลยเนี่ย หมา
อืมใครมาโยนทิ้งวะเนี่ย
กลิ่นแรงมากเลย
อืม
อืม
แล้วยาเขานอนได้กลิ่นไม่ตีเลย
โอ้ยายเขาอยู่ได้เหรอวะ
เราจะไปถามเรื่องเอ่อที่สร้างเออสร้างกระต๊อบอะไรนี่ไหมว่าเขาจะให้สร้างไหมหรือว่าอะไร
เออลองถามเขา ลองถามเขาดูสิ ว่าเขายอมไหม
อยู่อย่างนั้นน่ะมันอันตราย
ไปถามนี่ไปไปถามนี่ไป
เขารู้ว่าเขาอยู่นานป่ะ
เชื่อ เห็นนะ น้ำไหนน้อยวะ ใส่ละกันน้ำมืออ่ะ มองแดะ มองแดะ เออแล้วแม่ละโอ้คุณลองตึ๊ดละ ช่างคุยแล้วกันนะพับเบอร์ นะมองแดะ น้ำมือกันนะ เออมาใส่นะ เออ มาอยู่ เฮ้ย เขาบอกเขาอ๋อ
พอเขาเอาเหรอ
อืม
เขาเขาเอาแล้วแล้วมึงเอาไหม
ก็ต้องมาทำให้เขาอ่ะ
อืมเราก็น่าจะมีตัว
นี่เป็นวันหลังนั่นแหละ อันนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
อืม
อืมอืม
วันนี้ก็คงเอาของเอาอะไรมาให้แค่นี้นะครับพี่พี่
ของใช้ของกินมาให้แค่นี้เอง
อืม
พวกเสือพวกป้าของนะครับ
พาพื้
เนี่ยเราสร้างหน้าน่าจะสร้างบริเวณนี้นะ
จากสร้างแบบไหนเป็นกระต๊อบเหรอ
เป็นกระต๊อบแบบนอนสบายหน่อยอ่ะ
อืมอืม
นอนในเพลิงหินนี้ไม่น่าไหวนะ
ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางไหลของน้ำนะเบ
แต่ว่านั่น
หน้าฝนน้ำมานี่ไม่ไปเหรอ
อันนี้เข้าใจแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมาประเด็นเขาจะมาอยู่กี่วันเนี่ยแหละ
เฮ้ยกระรอกหายไปไหนแล้ว
นู่นไง
อ๋อนี่ไง
ไม่จะสร้างก็สร้างข้างบนหน่อยได้ปะน่าจะดีกว่านะ สร้างบนบนหน่อย
ไปดูข้างบนไหมข้างบนสวยมาก
ไปไปสำรวจดูก่อน ว่าเราจะทำเลกันตรงไหนสร้างให้เขาตรงไหน
อืมเดี๋ยวเราปล่อยให้ยายเขากับลูกเขาเนี่ยอยู่แบบสบายก่อนนะ
มีแต่ที่เป็นทางน้ำหมดเลย เวลาฝนตกหนัก ป่าใหญ่ นี่ก็ไม่ได้หากินอยู่บ้านนานนะ
ไป ทีแรกพ่อกูบอกใช่ไหม กูมาเลยขึ้นไปข้างบนนู่นเลย แล้วทีนี้ได้ยินเสียงคนคุยกันอะข้างล่าง ลงมาดูเจอเฉยเลย
ดูหนังเยอะไปป่ะ
เฮ้ย อึบ
ข้างบนมีอะไร
แม่ขึ้นมาดูว่าจะสร้างยังไง
บรรยากาศน่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ข้างบนสวยกว่านี้
ร่มรื่นดีมากครับพี่
แต่ว่าแรกไม่ยุง มีฝนตกเนี่ยไม่รู้ยาเขายุง
ตรงนี้ก็มีแบบเพลิงหินอยู่หน่อย
ยุงเยอะมากเลยฝนตก หรือว่าหลังเออลืมลืมพกยากันยุงไว้ให้เขาเลยนะ
ไม่ละเขาก่อไฟเอา
คือก็เปียกฝนตก
ปิดกระเป๋าหน่อยดิ
ฝนตกนี่เสี่ยงมากเลยนะ
วานปิดกระเป๋าหน่อย
อ๋อ
อ่ะ มีอะไรเบ้
ไม่ลองดูว่ามีพวกสัตว์ป่าไหม
บ่อยต้าบ่อย
รูป
ลองขึ้นมาดู
เดี๋ยวไปดูเลย ตั้งตรงไหนดีวะ
เป็นหน้าผาเฟอร์ชันเลยนะใช่ไหม
เป็นไงสอน เอาไอ้ต่อเรา
ไปต่อก็ไปลายายเขาแล้วก็กลับกัน ข้างหน้าค่อยมาใหม่
อืม เดี๋ยวต้องหาสร้างแถวๆนี้แหละ ที่สูงหน่อยนะ เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะทุกคน
อ๋อคือสร้างข้างบนเหรอไม่สร้างข้างล่างใช่ไหม
ก็สร้างข้างล่างแหละลองขึ้นมาดูข้างบนนี่ไง
เพื่อมันเป็นที่ที่มันดีไง
อืม
อืม
แต่ดูทรงแล้วต้องสร้างข้างล่างมั้งเพราะยายเขาอยู่ข้างล่างน่าจะพักหนึ่งแล้วแหละ
แต่ไม่น่าขึ้นมาแล้วแหละ
อืม
คืองั้นเดี๋ยว เรากลับไปเลย
เหมือน
เดี๋ยว
สอนอะไรมันตรงนั้นอะ มันเหมือนแบบรังผึ้งอะ ใช่ไหม
รังผึ้ง
อืม
ไหนไหน
น่ะข้างบนนะ ตรงนั้นอะ ถ้าเราจับแล้วมันจะเหนียวเหนียวอะ เจอไหมตรงรูอะ
นรงค์บ้าง
อันนี้เพิ่ง
ผึ้งชานรงค์วะ
น่าจะใช่
ไม่ใช่ชนรงค์
ผึ้งชานรงค์นี่เป็นน้ำน้ำผึ้งชานรงค์นี่คือแบบเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์ที่สุดในบรรดาผึ้งทั้งหมดแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่น้ำผึ้งชานรงค์
แล้วแพงใช่ไหม
แล้วแพงด้วย
บนน้ำมันจะน้อยมากเลยนะล้างล้างหนึ่งมันมันจะเก็บน้ำได้น้อยมากเลย
อืม ใช่
ไปเหรอ
ไป
ปะ
ไปหาคน
เดี๋ยวเรากลับไปลายายเขาดีกว่า
เรา เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมานี่นะ
วันหลังไม่มีมันจะมีแต่วันหน้า
เอาไว้เอาเดี๋ยวไว้วันหน้าก็ได้เดี๋ยวเรามาทำที่พักให้ยายเขา เพราะดูทรงอยู่เงี้ยมัน
ไปซะ
มันไม่เกินไป
ไปล่ำลา
เดี๋ยวเรากลับไปลายายเขาดีกว่าเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมา
อืม มาทำที่พักให้เขานะเพราะวันนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเราตั้งใจว่าจะเอา
ที่พัก
เสื่อแล้วก็ของกินของใช้ให้เขานะครับผม
อืม วันนี้เรามาดูทำเลก่อนนะครับว่าจะสร้างที่พักตรงไหนดี
ไป
คิดไปเอง
โอ้ระวังนะลื่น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  ดีนะ ลงมากันดีๆเด้อ
มาก
ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนอยู่นะ
อืม
พอพอลงมาบอกไง
อ๋อพ่อ
พอขึ้นมาหาผัก
พ่อมึงขึ้นมาหาผักแล้วเจอแล้วก็มาบอกมึง
เออ เออขึ้นมาหาผักหวานอะ
อืม
ผักหวานป่า
ไม่รู้เขาว่าอยู่ไม่นานนะ
อืมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่นานไหม นานยังนะ
น่าจะยังไม่นานหรอกมั้ง ว่าอยู่ไม่นานหรอก
ทีแรกกูว่าไม่เชื่อพ่อกูหรอก
อืม
เลยขึ้นมาดูด้วยตัวเองเจอจริงด้วย
ดีมากเลย
ก็ลองได้เขี่ยไปไกลที่ฉันเน่านี่เหม็นนั้น เอาไป
ลองกินดูดิเบะอร่อยปะ
อูมามิ ไป มันต้องมีอะไรเกิดแก่เจ็บตาย
เอาเดี๋ยวเราเวลายาครับคุณ
ก็เหมือนคนนี่แหละสัตว์ป่า
ยายครับ กลับแล้วนะครับ
กันน้อยไทยละ กันมือไทยละ แค่แค่ไหนอะ
เนอะ
ไหนว่าใครชนะแม่
กี้กี้ละวอ อย่ากี้ละวอ
ไหนนะ
ไปสอนปะ
น้องม่วงเราบอกกี้ ไอ้เบ้เดิน
ฮะ
เนาะไปนะ บ๊ายบาย
เราลายายเขาแล้วเดี๋ยววันหลังอะวันหน้าดิ เราจะมาทำที่พักให้
วันหลัง
น้องบอกวันหลังไม่มีต้องมีมีแต่วันหน้านะ เดี๋ยวสอนเวลาเขาก่อน
ยายผมกลับแล้วนะ กี้ละวอ ตัวเล็กพี่กลับแล้วนะ
โอเค
ไป
ทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันก่อนดีกว่า
ก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะ
อืม
อ่ะ
นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะ เอ่ออาจจะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆแหละมาเยี่ยมยายอีกมาสร้างกระตรงกระต๊อบให้ยายนะครับผมนะไม่รู้ว่ายายแกมาอยู่นานหรือยัง
อืม
แกอาจจะอยู่แป๊บเดียวอ่ะแล้วก็กลับนะใจเย็นขึ้นแล้วก็กลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ครับก็เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆพี่ผมจะพวกเราจะพาพี่ๆเดินทางกลับไปกันยังถ้ำนะครับพี่ๆเป็นถ้ำกลางป่าติดชายแดนพม่า
อ่าฮะ
ก็เนื่องจากที่ผมต้องกลับไปคือผมจะเอาเหล็กไหลที่ผมนำ นำมาจากถ้ำอ่ะเอาเหล็กไหลกลับไปคืนถ้ำนะครับพี่ๆถ้ำไกลติดชายแดนพม่า
ไกลไหม เดินทางอีกแล้ว
เออผมจะเอาเหล็กไหลกลับไปคืนเอ่อที่ถ้ำนะครับพี่ๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผม นำเหล็กไหลมาแล้วเนี่ยมันมีแต่ความวุ่นวายนะครับพี่ๆในชีวิตนะครับผมนะเอาของไปคืนเขาดีกว่า
เดินกันน้องมา อืม
นะก็สำหรับใคร
ไป
ใครคลิปนี้คงมีเท่านี้แหละ ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับ
กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม ไป
ไป